ในสภาพปัจจุบันสังคมมีการเปลี่ยนแปลง ชุมชนตามชนบทมีการปรับเปลี่ยนไปตามกระแสโลกาภิวัตน์ เน้นวัตถุนิยม บริโภคนิยม ความทันสมัย ทำให้เกิดปัญหาทางสังคมที่หยั่งรากลึกสู่ชุมชนอย่างเต็มพื้นที่ ปัญหาชุมชนเกิดขึ้นมากมาย ประชาชนในท้องถิ่นมีการย้ายถิ่นฐานเข้ามาทำงานที่ต่างจังหวัด ต่างคนต่างทำงานเพื่อหารายได้เข้าสู่ครอบครัว สิ้นเดือนก็ส่งเงินมาให้ลูกใช้จ่าย ปล่อยปละละเลยการดูแลเด็กและเยาวชน ทำให้เด็กขาดความอบอุ่นจากครอบครัว ตำบลบ้านค้อเป็นพื้นที่หนึ่งซึ่งมีค่านิยมในการทำงานหารายได้ เน้นการหารายได้เพื่อเลี้ยงครอบครัว ปล่อยปละละเลยบุตรหลาน ใช้วัตถุนิยมในการเลี้ยงดู ตลอดจนการจัดงานในชุมชนที่ผ่านมา จะต้องมีการนำสุราหรือของมึนเมามาเลี้ยงแขกผู้มาร่วมงาน ซึ่งส่งผลให้เกิดปัญหาต่างๆตามมา เช่น การทะเลาะวิวาท จัดงานมหรสพรวมกลุ่มตีกัน การรวมกลุ่มตั้งวงดื่มสุรา เยาวชนเห็นผู้ปกครองและผู้ใหญ่ในชุมชน มีพฤติกรรมดังกล่าว นั้นมองว่าเท่ จึงเป็นค่านิยมที่ยึดเป็นแบบอย่างไม่ดีและนำไปปฏิบัติ เยาวชนในพื้นที่มีปัญหาติดยาเสพติดเป็นจำนวนมาก ทำให้ตำบลบ้านค้อถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่สีแดง เมื่อปีพุทธศักราช 2554 เทศบาลตำบลบ้านค้อร่วมกับโรงเรียนบ้านหินลาดวังตอ โรงเรียนโคกสีโคกเปี้ย โรงเรียนบ้านค้อท่อนน้อย และวัดป่าวังน้ำทิพย์เทพสถิตวนาราม นำเยาวชนเข้าค่ายพุทธบุตร เมื่อปีพุทธศักราช 2554
คือเราจะจัดมาจากค่ายเสร็จ แล้วก็จะมีการต่อเนื่องแต่ระยะแต่ระยะแต่ระยะแล้วก็ปลูกฝังน้องๆครับปลูกฝังอุดมการณ์เกี่ยวกับอุดมการณ์พุทธบุตรว่าการเสียสละมันเป็นยังไง บางคนอาจจะรู้ว่าเสียสละจริงๆนะ ทุกคนพูดได้ว่าเสียสละเสียสละแต่ว่าเสียสละจริงๆมันเป็นยังไงครับ ก็จะมีการสอนน้องๆว่าการเสียสละการมีเพื่อนมีพี่มีน้องมันเป็นยังไง
กระบวนการอบรมมีอยู่ 4 ระยะ ระยะที่ 1 การเข้ารับการอบรมที่วัดป่าวังน้ำทิพย์เทพสถิตวนาราม ตำบลสวาท อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร เป็นเวลา 3 วัน 2 คืน เพื่อเรียนรู้คุณธรรมพื้นฐานที่ถูกต้อง เรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณี 22 ครอง 14 ระยะที่ 2 กิจกรรมพี่ช่วยน้องโดยกลุ่มพุทธบุตรจะไปจัดค่ายที่สถานศึกษาของน้องๆ ที่ผ่านค่ายอบรมระยะที่ 1 แล้วมีกิจกรรมทำความสะอาดบ้าน วัด โรงเรียน ระยะเวลา 3 วัน 2 คืน ระยะที่ 3 เมื่อมีผู้ประสงค์เป็นแกนนำพุทธบุตร ก็จะมีการรวมกันไปเข้าค่าย เพื่อถ่ายทอดอุดมการณ์พุทธบุตรที่ว่า กระทำตนให้เป็นประโยชน์ เป็นคนดี เป็นเวลา 3 วัน 2 คืน ที่วัดป่าวังน้ำทิพย์เทพสถิตวนาราม อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ระยะที่ 4 เมื่อผ่านค่ายอุดมการณ์ในระยะที่ 3 แล้ว ให้กลุ่มพุทธบุตรจัดทำโครงการว่าต้องการพัฒนาอะไร และมีการจัดค่ายเองเป็นระยะเวลา 3 วัน 2 คืน โดยให้น้องๆเป็นคนทำงานภายในค่ายทั้งหมด และพี่พุทธบุตรเป็นคนประเมินค่าย ถ้าผ่านกลุ่มพุทธบุตรวัดป่าวังน้ำทิพย์ ก็จะมีการจัดตั้งเงินกองทุนสนับสนุนน้องที่เป็นพุทธบุตร เพื่อเป็นทุนในการศึกษาของกลุ่มพุทธบุตร ปัจจุบันพุทธบุตรเครือข่ายจังหวัดขอนแก่นมีเงินกองทุนรวมทั้งสิ้น 142,848 บาท 96 สตางค์ ความต่อเนื่องการติดตาม จากการที่เยาวชนเข้าร่วมโครงการพุทธบุตรวังน้ำทิพย์แล้ว ซึ่งจะต้องผ่านการเข้าค่ายพุทธบุตรทั้ง 4 ระยะ จึงจะสามารถเป็นพุทธบุตรได้ ตำบลบ้านค้อมีเยาวชนที่ผ่านการอบรมทั้ง 4 ระยะแล้วจำนวน 1 รุ่น รุ่นที่ 2 ที่ผ่านการเข้าค่ายพุทธบุตรระยะที่ 3 แล้ว และรุ่นที่ 3 ที่จะเข้ารับการอบรมค่ายพุทธบุตรระยะที่ 1 ในกลางปีนี้ และจะมีรุ่นต่อๆไปที่จะต้องเข้ารับการอบรมค่ายพุทธบุตรทั้ง 4 ระยะอย่างต่อเนื่อง รุ่นพี่พุทธบุตรพบรุ่นน้องพุทธบุตรในแต่ละสัปดาห์ เพื่อฝึกกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ เช่น ฝึกระเบียบแถว การแสดงออก นันทนาการ ฝึกการเป็นผู้นำ การเป็นพิธีกร พูดหน้าเสาธง รุ่นพี่สอนหนังสือให้กับรุ่นน้องพุทธบุตร กิจกรรมจิตอาสาในชุมชนดังนี้ การเก็บขยะในชุมชน ช่วยงานศพหรืองานบุญต่างๆ ผลที่ได้หลังเข้าร่วมโครงการพุทธบุตรวังน้ำทิพย์
ในเรื่องของแนวทางในการปฏิบัตินะครับและสิ่งหนึ่งนะครับที่เห็นได้ชัดเจนก็คือความต่อเนื่องของโครงการ แล้วก็สิ่งสำคัญในส่วนหนึ่งก็คือ ความร่วมมือนะครับของทางเทศบาลตำบลบ้านค้อ ของผู้นำชุมชน แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองได้ใส่ใจนะครับในเรื่องของการทำกิจกรรม และสุดท้ายหลังจากเด็กที่มีการผ่านค่าย นะครับก็จะให้เด็กนะครับเป็นคนคิดเองทำเองในเรื่องของการทำในเรื่องของการพัฒนา นะครับ
การดำเนินการในระยะยาว ตำบลบ้านค้อดำเนินการโครงการพุทธบุตรอย่างต่อเนื่อง โดยการนำเยาวชนเข้าร่วมโครงการพุทธบุตรวังน้ำทิพย์ ทั้ง 4 ระยะอย่างต่อเนื่อง ให้ได้หลายๆรุ่น และจะมีการขยายเครือข่ายไปยังพื้นที่อื่นๆ สร้างต้นแบบหรือนกต่อ เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมในชุมชน สังคม เป็นการสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามให้คงอยู่ต่อไป